It was like a nightmare and it's painful me, 'cause nobody wants to die too fast. Remember day we now it's strange for me. I can see your face, I can hear your voice. Remember day we met and it's painful me, 'cause nobody wants to die too fast. Remember day we dream and it's painful me. I can see your face, I can hear your voice.
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Trailmaker Airborne episode ที่ 4 แล้วนะฮะหลังจากที่ 3 episode ก่อนหน้านี้บอกได้เลยว่าหลายๆคนเริ่มกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งบอกได้เลยว่าปลื้มมากๆนะฮะก็เลยตัดสิน
น่าปลื้มพอสมควรเลยล่ะ
ใช่ ตอนนี้ก็เลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็เลยลุยต่อในepisode ที่ 4 นี้นะ ก็คือณตอนนี้ก็คือเราจะอยู่ที่หมู่บ้านที่ชื่อว่าหูดูนะฮะ HOODO นะหูดู หมู่บ้านนี้ก็จะเหลืออีกแค่ 2 ภารกิจเท่านั้นนะ แต่ว่าภารกิจรอบนี้จะไม่ธรรมดา ถ้าใครได้ดู episode ที่แล้วก็จะทราบว่าเราเพิ่งปลดล็อกในสิ่งที่เรียกว่า bomb bay นะฮะ ก็คือที่ทิ้งระเบิดนั่นเอง แต่ปัญหาก็คือ หลังจากที่เราลองซุ่มทำสิ่งประดิษฐ์มานานยังนึกไม่ออกอยู่ดีว่าเราจะทำเครื่องบินแบบไหนให้มันกลายเป็น bomber ที่สมบูรณ์แบบได้อา
อืม
กิคิดออกไหม
ไอ้กี่คิดออกนะแล้วก็ตอนนี้กำลังวิ่งไปหา
ฮะ เนี่ยอย่างที่เห็นก็คือข้างหน้าเนี่ยบอกได้เลยว่าศัตรูมันหนามากๆ
อืม
แล้วที่สำคัญก็คือมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าป้อมปราการอยู่แถวๆมุมนู้นนะฮะเนี่ยเห็นวง
เย้เห็นพี่โจแล้วโอ้ยมันไล่
ฮ่าฮ่าฮ่าไหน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 
ทาดา
อ๋ออ๋อเนี่ยเย็ด เฮ้ย บอมเบย์ โอ้ยเดี๋ยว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  ไปบอมหมู่บ้านเฉย อุ้ยอ่ะเฮือ เละเลย
แต่ทั้งคู่เลย โอเคโอเคโอเค
อ่ะ เละเลย
เอ่อก่อนอื่นพี่โจช่วยไปที่ตั้งค่าก่อนได้ไหม
ฮะตั้งค่าเหรอ
ตั้งค่าทีมก่อน
หรอ กดยังไงเอ่ยไปที่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Section of
session option อ๋อเนี่ยเห็นละ UI admin อ๋อตั้งทีมเนี่ยเห็นละทีมหนึ่งโอเคเรียบร้อยตอนนี้เรา
ตอนนี้เราก็ยิงกัน
ยิงกัน
เองไม่ได้ละ
ใช่โอเคเมื่อกี้อย่างที่เห็นนะฮะก็ มองไม่เห็นว่ามันคืออะไรนะฮะเพราะว่ามันอยู่ไกลมากแล้วก็เห็นอีกทีก็คือระเบิดเลยนะไหนอากิลองโชว์สิ่งประดิษฐ์ของเจ้า เย็ด
เออ
นี่มันโห
สักครู่นะเหมือนจะมีข้อผิดพลาดนิดนึง
สุดยอดนี่มัน biplane แบบไอ้นั่นเลยนี่หว่า biplane แบบสงครามโลกเลยเฮ้ยติดอ๋อติดคันลมติดใบพัดช่วยเร่งด้านหลังด้วยเฮ้ยไม่ธรรมดา
ใช่ขึ้นมาขึ้นมามันนั่งได้สองคนเลยนะ
ได้โอเคเรียบร้อย
เออรับภารกิจยัง
อ๋อเออว่ะยังโอเคเดี๋ยวรับ mission กันนายกเรามารับภารกิจแล้ว อะไรอะ get to the pirate base อ๋อ ไปฐานของโจรสลัด อ๋อ นี่ไง ได้เวลาใช้บอมเบย์นะฮะ ก็อ๋อ ไปถล่มโรงงานของพวกโจรสลัดใช่ไหมโอเค แล้วก็ไปช่วย ประชาชนออกมา destroy two shield generator อ๋อ ก็คือไอ้ป้อมปราการที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย มันมีสิ่งที่เรียกว่าไอ้ตัว generator อยู่นั่นๆๆอ๋อ นี่ไง เป็นกล่องสี่เหลี่ยมสีแดงๆ เห็นละเห็นละ ก็คือหลักการก็คือเราต้องทิ้งบอมใส่เขาเรียกว่าไงทิ้งบอมใส่ไอตัวเตาปฏิกรณ์ทั้งสองนะเพื่อที่ว่าจะได้เปิดไอส่วนของ ไอตัวป้อมปราการได้ โอเค
อ่ะสิ่งที่พี่โจทำคือลองขยับดู WASD
อ๋อ โอเค อุ้ยอุ้ย อันนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม
ปืน
<laughs> ป้อมเหมือนป้อมปืนมันตีอะไรสักอย่าง
ไม่ตีไม่ตีอ่ะเดี๋ยวแก้ให้
โอเค เดี๋ยว <laughs> คือด้วยความที่ว่าป้อมปืนมันอันนั้นไงเขาเรียกอะไรนะมันอาจจะเตี้ยเตี้ยไปนิดนึงเมื่อกี้กระโดดกระโดดแล้วมันติดปีกพอดี เออใครช่วยหน่อย โอเค สะดวก
เสียง
เรียบร้อย โอเค ไป เย็ดเขาเท่ ว้าว
ครับ ศัตรูข้างหน้า
เฮ้ยยิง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  โอ้ยไปไหนละยิงจากข้างหลัง โอ้ชิดชิด
ข้างหน้าก็มี
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะป้อม มองไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เยอะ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 มากเยอะมาก ยิงเออแตกหนึ่ง
เออลงไปหนึ่ง
ยิง เออแตกสอง
ใช่เป็นสอง
โอเค สวยงาม
เหลืออีกหนึ่ง
เหลืออีกลำหนึ่งเอาบนหัวเหรอ
อุ้ย
เออไปไหนละเดี๋ยว
อย่ายิง อย่ายิงลานนะข้างหน้าเราเลย
เดี๋ยว นิดนึง โอ้ เออเรียบร้อย
ล่วง
โอ้ยเมฆหนามาก
โอเค
<laughs> เมฆหนามากเฮ้ยได้เวลาทิ้งบอมแล้วจัดไป
สเปคบาร์ ไม่โดน
เลย <laughs> เอาใหม่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอตั้งหลักก่อน
อ๋อโอเค เยสเอาอ่ะ อันนี้คือการข่มขู่นะฮะตอนนี้ละ ฮะ
เออเราเผื่อยาวไปเราเผื่อยาวไป
ไม่ละอาจจะสูงไป <laughs> ต้องเตี้ยกว่านี้ต้องเตี้ยกว่านี้ ใช่
ไม่ให้เราไปจอดไหมล่ะ
ยีพวกนี้ก่อน
อะไรยิง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวัง
โอ้ยพี่โจอย่าหันป้อมปืนเร็ว มันมีแรงเหวียง
อ้าวเวรกรรมเดี๋ยวนะไม่นะ
เอียงข้างกันแล้ว
โอเคเรียบร้อย มา ทิ้งบอมอีกทีต้องขอเตี้ยๆหน่อย ตอนนี้แหละ ฮะจะไม่โดนอีกเหรอ
อืม
เชี่ย
อะไรแผนแรก
what the fuck
อ่านเดี๋ยวลากิลองทิ้งดูแล้วกัน
ปกติมันจะมีที่เล็งไงแต่อันนี้แบบต้องกะเอง เย้เรียบร้อย มาอีกอันหนึ่ง จัดไปเยอะไปเยอะ โอ้โหเหวี่ยงเอ้ยโดนเฉยโอเค ชิวล่วงแล้วแต่อันนี้
ก็ต้อง โอเค
ก็ต้องทิ้งบอมอยู่ดีโอเค
เออ
ตั้งหลักก่อน
อันนี้เป้าใหญ่นะ
โอเคตอนนี้แหละ เย
บึ้ม
้ เรียบร้อย โอเค ได้เวลาไปช่วยละเดี๋ยวนะกี่ตัวเนี่ยทำไมรู้สึกมันเยอะขึ้น หรือเปล่าเดี๋ยวด้วยกันนะเดี๋ยวว่าเท่าเดิมว่ะบินลงไป ให้เดาว่า20แน่เลย โอเค โหนี่โรงงานเลยเนี่ยทำไมมันดูแบบ อลังการงานสร้างมาก
โอ้อุ๊ย
โอ้ ปืนหัก16เหมือนเดิมอ๋อเท่าเดิมนี่หว่า อ้าวทำลูกนก โอเคเรียบร้อยไปบอลลูนจะเอาไว้สำหรับเป็นอะไรนะรับผู้โดยสารโดยเฉพาะไง แต่ว่าเวลาจู่โจมอ่ะก็คือใช้ bomber
อากิได้เพิ่มอุปกรณ์มานิดนึงนะเนี่ยสำหรับหอบอลลูนลำนี้
โอ้ เพิ่มมานิดนึงใช่ไหมโอเค
ถ้าดูคลิปเก่าน่าจะสังเกตดีออกกันแหละว่าเพิ่มอะไรมา
อ๋อโอเค
แล้วก็ทำการย้ายตำแหน่งจากป้อมปืนด้านบนอยู่ด้านล่าง
เดี๋ยวเราจะต้องรอดูว่าภารกิจต่อไปเนี่ยจะต้องบู๊ขนาดไหนนะ อุ้ยเชาะ
ปุ๊บ
อุ้ย โอเค
ยกล้อเลยเหรอ
โอ้ใบพัดใหญ่
นิ่มนวล
โอเคเดี๋ยวลอง spacebar ให้ทำอะไรอ๋อโจมตีนั่นเหรอ อะไรนะเรือบินถ้าโจมตีเรือ
เจ้าตีเรือเบียร์
ใช่โจมตีเรือบินเซปเพลินรอบนี้เราต้องแยกกันบินเพราะว่า ด้วยความที่ว่าไอตัวเรือบินเนี่ยมันถึกเกินนะก็เลยคิดว่าเราต้องเพิ่มกำลังเสริมนะด้วยการ เฮนชิน นี่มาแล้วนี่คือเขาเรียกว่าไง scout jet นะก็คือปกติแล้วเครื่องบินลำนี้ก็คือเอาไว้สำหรับ สำรวจ survey โดยเฉพาะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเพิ่งสร้างเป็น prototype เพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่ได้ติดตั้งป้อมปืนสักทีเดียวเพราะฉะนั้น เราก็จะทำการติดป้อมปืนซะเลยกำลังคิดอยู่ว่าอาจจะต้องติดป้อมปืน minigun เลยนี่
ดูแล้วความเร็วลดละได้ไง
นี่เรียบร้อยเช็คเค scout jet ติด minigun อาจจะมีน้ำหนักเพิ่มนิดหน่อยแต่ว่าการควบคุมยังคล่องเท่าเดิมโอเค
มา take off ก่อนเลย
ไปโอเคโจ padzang อิคิมัส
เกี่ยว take off
มาแล้ว นี่ อย่างเท่ฮัลโหลเดี๋ยวกัน อย่างที่เห็นนะก็คือเราติดในส่วนของรอเจ็ตเอาไว้เพราะฉะนั้นเรื่อง การ สตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยมันก็จะ มี cooldown นิดนึงอ๋อนั่นไงเรือบินโอ้ยเต็มเลย โอ้เป็นฝูงเลย
แล้วก็วิ่ง
เป็นฝูงเลยเดี๋ยวนะ
กำลัง
สักครู่นะ เรากำลังบินตีลังกา ยิง นี่ปะแปะปะแปะเม็ดปะแปะ โย นี่ยิงไม่โดนหรอกฮัลโหล
เนี่ย
อ๋อ ไหนกี่ไปไหนอ๋ออยู่นู่นโอเคยิง นี่เครื่องบินลำนี้ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าสามารถ stall ได้ stall เพื่อที่ว่าจะได้เล็งยิงพวกมันได้
ไม่
อ้าวเดี๋ยว
บินชนบาเรียมันเต็มเลย
What the hell เดี๋ยวนะ ใจเย็นนะคิ ยาชิต โอ้ไม่โดน อ้าว
กำลังส่งเสริมกำลังเสริมไปช่วย
ไม่โดนลูกกระจอกอยู่
เราสักครู่
เดี๋ยวนะ กำลังไป นี่ยิงป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ เดี๋ยวเราต้องเล่นกำลังก่อนเล่นกำลังเครื่องก่อน นี่อย่างสวยฮัลโหล
อุ้ย มาช่วยแล้ว
โอเค ไป นี่
เดี๋ยว
สตอร์เครื่องได้แบบไม่มีปัญหาด้วย
ถอยก่อน
เอ๊ะโอ้ยปะดาเลย
จะทำตามเหมือนกี่สิ
เรียบร้อย เรียบร้อยแตก บินชนเฉย what the fuck บอกแล้วว่าลำนี้ยังเป็น prototype อยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอาจจะต้องปรับปรุงอีกเยอะในอนาคตนะฮะบินด้วยความเร็วสูง นี่ไงเป้าหมายอยู่ข้างหน้า เป้าหมายมีไว้พุ่งชน ไม่ชนหรอก
ไม่ชน
รอเล่น <laughs> ชนก็บ้าแล้วเมื่อกี้ฮัลโหลตูมแตก นี่
แย่ละบาเลียอีกแล้ว
บาเรียได้แค่รอบนี้แหละนี่ไงบาเรียหายละ อ๋อ แตก เรียบร้อย
โอ้โหแต่ก็คุบแต่ก็คุบ
no ระวังระวัง เชเรียบร้อย no ในที่สุดเราก็จัดการ อะไรนะจัดการเรือบินของพวกโจรสลัดได้ละ เยี่ยมโจรสลัดพังแล้วอ๋อนี่ไปรับผู้โดยสารเลย
กลางป้าย
เดี๋ยวพี่กำลังไปแป๊บนึงบอกไว้ก่อนนะฮะว่าด้วยความที่ว่า มันเป็น prototype เพราะฉะนั้น ไม่ได้วางแผนมาให้ลงจอดสักเท่าไหร่นะ <laughs>
โอ้จอด
วางแผนเอา ไว้ให้ลงให้บินอย่างเดียวเดี๋ยวนะเราต้อง
ไอ้กี่วางแผนมาทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราจะทำการเฮนชิน เอาเฮ้ยทำไมไม่แปลงร่างล่ะแปลงร่างสิแปลงร่างแปลงร่าง
แพ้
เฮ้ย
เออ
อะไรวะมันไม่แปลงร่างให้ what the fuck คือจริงๆเราสามารถแปลงร่างกับอากาศได้แต่อยู่ดีๆมันไม่ให้แปลงร่าง
โอเค
เฮนชิน นี่ ใครที่เคยเล่น Trailmakers จะจำได้ว่าเราสามารถแปลงร่างแบบกาอากาศได้
ให้พี่โจเปลี่ยนเป็นโหมดเครื่องบินแล้วก็บิน บินตามประเทศหน่อย
ได้ ถ้าจะให้บินตามเท่ๆเดี๋ยวนะต้องใช้อีกลำหนึ่งเฮนชิน นี่เรา เอาเครื่องบินแบบปีกปกตินะ3ใบพัดบอกไว้ก่อนนะเครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบินแบบใบพัดก็จริงแต่ว่าบินเร็วมาก อ่ะเราจะไปจอดกลางอากาศกัน
ไปนึงนะกำลังหาปุ่มอะไรสักอย่างละ
โอเค นี่ อันนี้เราเป็นเครื่องบินแบบปีกใบพัดเพื่อที่ว่าจะได้ดูสังเกตการณ์ง่ายๆนะอันนี้น่าจะภารกิจน่าจะครบแล้วคิดว่าถ้าลงไปลงจอดที่หมู่บ้านได้ก็คือมันจะ ให้ก็คือนายกก็จะให้ในส่วนของไอตัว ชิ้นส่วน Ancient Weapon มานะครับเป็นไงบ้างตอนนี้
ก็โอเคอยู่แต่ช้าหน่อย
ช้าหน่อย
ระวัง
โอ้ชิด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  นี่เฮ้ย คุมผิด
แอะ
กดผิดคือเรียบร้อยแตก
เอ๊ะ ถ้ายังรอดเอ้า
ฮะอะไรนะ
เมื่อกี้เห็นยังรอดอยู่เลย
ใช่ไม่เมื่อกี้พี่เผลอกดหงายหัวไงแล้วมันกลายเป็นทิ่มหัวลงโอ้โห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  โอ้โห my god ยังได้ไหมยังได้ไหม
โดนทุกนัดเลยโดนทุกนัดเลย
โดนตรงนั้นเลยสุดยอด ยังรอดอยู่เฮ้ยเฮ้ยหัวตกหัวตกขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
ระวังระวังระวังปรับเป็นเพดานต่ำเลยค่อยๆลงค่อยๆลง
ใจยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอเค
โอเคนายช่วยชีวิตเราไว้ รอไม่ไหวแล้วที่จะให้ลูกน้องกับฉันกลับไปทำเหมืองต่อนี่ได้เวลาขุดแล้วฮัลโหล มา นี่นายสมควรได้รับสิ่งนี้ไป เย้ Ancient Weapon สุดยอด เหมือนได้ยินเสียงอะไรแตกใช่ไหม
ไม่มี
อ๋อได้ฮะ บปิงเครื่องบินสองใบพัดเหรอ
ใช่
อ๋อเพิ่งได้นี่มา
อ๋อ
อ๋ออุ้ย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 แตกแตก What the fuck
เบรกไม่ เบรกไม่อยู่ขอโทษ
ปรับวิงอ๋อโอเคบอกเลยว่านายจะสามารถสร้างสิ่งใหม่ๆด้วยปีกพวกนี้ได้โอเคอ๋อเนี่ยหมู่บ้านต่อไปขอดูแผนที่ก่อนอ๋ออยู่ตรงนู้นนี่เอง อะไรอย่าง Mister Crisps คุณชายมันฝรั่งทอดกรอบโอเคได้ก่อนเราจะไปเดี๋ยวเราจะไปเก็บกล่องให้ครบก่อนนะฮะโอเค
ไปจุดหมายต่อไปดีกว่า
ได้โอเคเป้าหมายต่อไปไปหาคุณชายมันฝรั่งทอดกรอบนะ Mister Crisps เราจะบินไปอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ให้ถูกโจมตีนะเพราะฉะนั้นเราจะทำการ เฮนชิน อ้าวเฮ้ย
กดผิดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เฮนชิน อ้าว no repair token ชิบไก่แล้วต้องรอ recharge
แปลงร่างไม่ได้จนกว่าจะไอ้โทเค็นจะโหลดเสร็จ
ฝั่ง Mister Crisps เนี่ยรู้สึกว่าจะ ถ้าดูจาก map เนี่ยมันจะแค่ข้ามสะพานนี้ไปก็เจอแล้วแต่เราก็ ไม่รู้ว่าฝั่งเนี้ยมันจะเป็นพื้นที่ทุรกันดารขนาดไหนนะอาจจะเป็นพื้นที่ที่ ต้องรับมือได้ยากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนคือจะบอกว่าถ้าเราเล่นโหมดแบบเขาเรียกโหมดในเรื่องเนี่ยไอตัว repair เนี่ยเขาจะพยายามไม่ให้เราสแปมบ่อยๆนะโอเคได้ละเฮนชิน เฮ้ไป
รอด้วย ความเร็วของเครื่องบินใบพัดเองนะ
โอเค แต่นะค่อยๆค่อยๆตามมาเด้ออ๋อเนี่ยมีอุ้ยป้อมเพียบเลยฮัลโหลเพราะโรงงานอะไรพวกนี้ เดี๋ยวนะ
บินไปเรื่อยบินตะอย่าบินผ่านมันไปดีกว่า
เดี๋ยวเราบินอ้อมไปแล้วกันโอเค แถวนี้น่าจะปลอดภัยอยู่ โห อันนี้ทะเลทรายแบบทะเลทรายหนักกว่าเดิมอีกอะ โอเค
มีกระดูกอะไรด้วยเนี่ย
อ๋อนี่ไงหมู่บ้านเจอแล้ว หมู่บ้านเล็กมาก
โอ้โหชื่อว่าอะไรเนี่ย
อุ้ยหมู่บ้านเล็กจริง เพราะฉะนั้นเราจะทำการ เฮนชิน โอเคกลับมาเป็นบอลลูนปกติแล้วก็บินเข้าไป
ไอ้กี่ลงจอดแล้วเนี่ย
ได้
กระเด้งอยู่เลยเออหลุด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 ไม่
ไม่เห็น กำลังจะหลุดเลยนี่ดูนายกบ้านนี้น่าจะค่อนข้างเฟี้ยวพอสมควรเลย
บ้านก็ไม่ต่างกันตรงนู้นนี่
เป็นไอ้นี่เหมือนกันเลยแต่ว่าหมู่
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเกือบไปละ
ฮะเกิดอะไรขึ้น
เกือบชนเกือบชน
โอเค ลงจอด งา สวย
Hi dude
สวยงาม มาก
welcome to the
ไหนขอดู เฮ้ยหญ้าลอยได้ เย็ด เจ๋ง เฮ้ยหญ้าลอยได้เฮ้ยบ้านนี้ไม่ธรรมดา เฮ้ย dude
อืม
ขอต้อนรับสู่ Ancient Dune อ๋อโอเค 7K ฉันชื่อว่านายมันฝรั่งแผ่นทอดกรอบ เป็นนายกที่
นะมา
แห่งเมืองอันทันสมัยนี้ ได้เวลาไปเยี่ยมเยียนแล้ว อ๋อ นี่ไงก็คือให้เราไปถล่ม โอ้โห มีสาม generator เลยเหรอ เห็นแล้วจะปวดลูกตามาก โอ้โหโคตรเฟียวอ่ะ Let's kill the Chapo อ๋อ อันนี้ ไปช่วยเหลือสินะ อ๋อ อยู่บนเนินนี้นี่เองโอเค ได้เวลาไปช่วยลุงนกละ อันนี้เรายังไม่ได้ไป อ้าวทำไมอากิไปอยู่บนนี้
มาเก็บอันนี้ก่อนดิกด F
นี่ warp ได้ ฮัลโหล
เปิดกล่องเปิดกล่อง
อู้อ๋อ cockpit เครื่องบิน
เดี๋ยวเราเขาบินบริษัทแล้ว
สุด เดี๋ยวแล้วเราจะลงจอดยังไง <laughs> เราไม่ชำนาญเรื่องการลงจอดนะ โอเค
เฮ้ยมีแต่แพทคนเดียวทั้งหาที่ไม่ทำนานอ่ะ
ก็จริง อันนี้ไม่น่าจะไปโจมตีใครมั้งเพราะว่าไปแค่รับผู้โดยสารเพื่อเปิด mission ของเมืองนี้ โอเคปะ go นี่
นี่ไม่ใช่แค่รับผู้โดยสารแล้วมั้ง
นั่นนะสิ ต้องลองไปดูใกล้ๆก่อนเผื่อจะเจออะไรเซอร์ไพรส์นะ อย่างที่เห็นนะก็คือเครื่องบินของอากิเนี่ยก็จะเป็นเครื่องบินแบบ biplane สมัยก่อน
เออ
bomber ด้วย
เออ
โอ้โห เป็นฝูงเลยอะเท่าไหร่วะน่ะเดี๋ยว เฮ้ยไม่
ไม่ใช่ข้างล่างอ่ะ
โว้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 เฮ้ย
เอ๊ะ
อะไรอะป้อมปืนเหรอ
มันเป็นป้อมเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ ต้องทิ้งระเบิด ต้องทิ้งระเบิด ต้องทิ้งระเบิดอย่างเดียว โอเค ค่อยๆ
ดิง ไม่โดน
มันสะบัดมันสะบัดระวังระวังระวัง โอ้โหโอ้ป้อมใส่เงงงงงโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ยโอ้ยใจเย็น เดี๋ยวไม่ได้โอเคไม่ได้ไปตั้งหลักก่อนไปตั้งหลักก่อน
เออ
เราจะตีลังกาทิ้งบอมไม่ได้เพราะว่ามันเบี่ยง ระวังระวังโอ้ชิต
อื้อหือ
เฮือ broken บินกลับไปตีลังกา ทิ้งเด้ง
เต็มที่เต็มที่
ตูม
เออ
มันต้องอย่างนี้ฮัลโหล
ไม่ไม่
ห่าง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 
ไม่
ซ่อมดิซ่อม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  ไอ้ซ่อมไม่ได้ซ่อมไม่ได้ โอ้โห รอดได้ไงเนี่ยเดี๋ยวกัน สุดโหเขาปฏิหารเลยอ่ะสุดยอดมากโอเคอากิพี่ว่าเปลี่ยนร่างไปเป็นบอลลูนเลยดีกว่าเราจะได้ไปช่วย โอเคแลกก็อีก
ธรรมดาธรรมดา
แลกก็อีกโอเคไป
รอดมาได้ไงเนี่ย
เจ๋ง วิธีการทิ้งระเบิดวิธีการทิ้งระเบิดแบบใหม่นะเราจะไม่ทิ้งแบบตรงๆเราจะฟาดมันด้วยระเบิดเลย โคตรมัน
พูดแรกคือจับยี่ลงไป
ใช่ แต่พี่ว่าหลังจากเนี้ยเราน่าจะเจอ ป้อมสอยกลางอากาศแบบเนี้ยอีกเยอะเลยอ่ะแสดงว่าโซนที่เราไปเนี่ยน่าจะเป็นโซนที่อะไรนะโซนที่เป็นภูเขาเยอะๆแน่เลยแต่ที่น่าอึ้งกว่าก็คือมันคือซากอะไรวะนั่นอ่ะตัวเบอเริ่มเลยนั่นน่ะ กอซิลล่าหรือเปล่า
24เหรอ
ฮะ24เลยเหรอเอาจริง หูใหญ่เกิน เฮ้ยเยอะเกินบางที
เอ้ยเดี๋ยวมาเก็บของตรงนี้ก่อน
อันนี้ลูกนกหมดเลย
เอ๊ะหมวกอากิหายไปไหนอ่ะ
อ๋อเป็นเหมือนกันนะดิเพราะว่าทุกครั้งที่เราระเบิดเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราหน้ากากเราหายไปด้วย เดี๋ยวสิ
อ๋อโถ
อ๋อพิสตันเอาไงดี
อ่ะเดี๋ยวอากิลองเสี่ยงดูแล้วกัน
เสียงไงเอ่ย จะเพิ่ม ฮะ เย้นี่มัน ออสเปรย์ งอโคตรใหญ่
มันเสี่ยงนะ
เอาเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
มันยังไม่สมบูรณ์ไงมันก็เลยเสี่ยง
อ๋อเป็นปลาไฟอยู่ลองดูโอเคผู้โดยสารเดี๋ยวรอก่อนนะแป๊บหนึ่งพอดีกำลัง test อยู่นะ แล้วทำไมแต่ละตัวดูแบบ ดูร้อนหลอนไงก็ไม่รู้นะไม่มีชีวิตชีวาเลยโอเค
โอเค
ผู้โดยสารเตรียมขึ้นเครื่องบินได้ เฮ้ยขึ้นหมดด้วยฮัลโหลสุดยอด
มันได้24รู้ทัด
เฮ้ยโอ้โห
เอาขึ้น
มันเป็นจำยศ โอเคได้เวลาไป นี่คือเครื่องบินออสเปรย์นะฮะนี่
เสียลำนี้คือมันชอบสปีดมันยังควบคุมได้ยังไม่ดีพออย่างที่คุณเห็นมันจะเป็นแบบนี้แหละ
โอ้มันหงายแบบไปนั่นมากเลย โอเค นี่ เผื่อใครเป็นสายแบบอะไรนะ สายทหารนะก็จะชื่นชอบลำนี้หน่อยนะโอเคไปต่อ ทีนี้นะเราต้องลงจอด ก่อนถึงหมู่บ้านแล้วก็พยายามเขาเรียกว่าไงพยายามขับแบบรถธรรมดาเข้าไป
ยาก
เอ้ยไม่งั้น
เฮ้ย
เราต้องสร้างรถเมล์อ่ะนึกออกไหม เพราะว่ากรณีคือแบบเครื่องบินเราจอดได้แค่ข้างนอกเราเข้าไปข้างในไม่ได้ไงแล้วอาจแปลงร่างเป็นรถเมล์แล้วก็วิ่งเข้าไปอะไรเงี้ยลองดู
รู้สึกไม่คุ้มเลยเท่าไหร่
โอ้ลอยนานด้วยลอยได้นานด้วยนะประเด็น โอเค ค่อยๆนะ คือบอกไว้ก่อนว่าเครื่องบินประเภทนี้ขับยากนะขับยากมากโอเค
เออกลัวเหลือเกิน
มีความหวาดเสียวนะ ไม่ถ้าอยู่ใกล้พื้นแล้วน่าจะไม่เป็นไรแล้วมั้ง
ไม่เป็นไรเหรอรู้สึก
อ้าวเฮ้ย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  โอ้ ใจเย็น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 เฮืออ้าโอ้ย เฮือ
บอกนี่ไงแล้วมันเป็นตัวตะท้าย
โอ้โห ผู้โดยสารแบบอะไรนะซันรูฟเปิดซันรูฟกันเลยทีเดียว
เดินเครื่องเอาก็ได้
เออ เฮ้ยเสียงเหมือนคูโบต้ามากเลยนายก พาผู้โดยสารมาส่ง โอเคได้อะไรอ่ะ extremely good dynamic aerodynamic โอ้ย
ลำนี้ต้องไปแก้ยับเลย
บอกเลยว่าคุณจะพึงพอใจในบริการของเรา Padzang Airline นะฮะเราจะไม่ตายเพียงลำพัง
คำนี้ใช้ผลยาว
ใช้ได้อีกยาวนะฮะคันนี้โอเคครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะพักไว้ที่หมู่บ้านใหม่แห่งนี้ก่อนนะฮะหมู่บ้าน Ancient Dune นะฮะโอเคก็เดี๋ยวเอาไว้ตอนต่อไปเนี่ยบอกได้เลยว่าน่าจะระทึกขึ้นหนักกว่าเดิมนะฮะเพราะว่าเราต้องแบกรับผู้โดยสารที่มากยิ่งขึ้นซึ่งหมายถึงความเสี่ยงก็จะมากขึ้นตามนะฮะตามที่เมื่อกี้เลยนะก็เกือบเข้าหมู่บ้านไม่ได้นะโหดมาก
ไอ้กี้ขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะบอกได้เลยว่าสิ่งประดิษฐ์ของเราจะ มีการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆในแต่ละตอนนะบอกไว้ก่อนว่าแต่ละด่านเนี่ยมันจะค่อนข้างรับมือได้ยากขึ้นเรื่อยๆนะฮะโอเคก็เดี๋ยวเอาไว้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็ติดตามดูกันตอนต่อไปนะในส่วนของ
โอ้
Trailmaker Airborne นั่นเองแล้วก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะให้การสนับสนุนซีรีส์นี้นะเพราะว่าเราไม่ได้ทำมานานมากแล้วแล้วพอกลับมาทำเนี่ยเราก็หวั่นๆว่าจะมีคนกลับมาดูไหมแต่ตอนนี้คือแบบโอ้โห กลับมาดูอย่างล้นหลามมากนะก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะฮะโอเคก็ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบ Trailmaker นะอยากให้เราทำต่อนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะนะฮะแล้วก็อ๋อใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ Scrap Mechanic รอไว้ก่อนนะ โอเคก็สำหรับวันนี้จอ padzang แล้วก็อากิโอเออากานะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ
อ่า